รถกระบะแคปยกสูง รถรุ่นที่ใครๆตามหา สวัสดีค่ะ มาพบกับ Lady เก๋นะคะ วันนี้เก๋จะมารีวิวรถ isuzu เครื่อง สองจุดห้า ประหยัดน้ำมันรถปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ คันนี้เลย คันนี้นะคะ รถเพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะ ถ้าลูกค้าที่อยากได้รถ isuzu ไปใช้ในการเกษตรนะคะ หรือว่าขับประหยัดน้ำมันแนะนำคันนี้เลยค่ะ นี่นะคะ โลโก้ isuzu นะคะ มองแบบนี้ในกล้องนะคะ เป็นสีเทาค่ะ สีเทาเข้มๆนะคะ ลูกค้า มาต่อกันที่ตาไฟนะคะ เป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ คันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจโทรหาเก๋ได้เลย มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะคะ กระจกมองข้างโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวค่ะ นี่เลยได้แม็กอลลอยนะคะ จากศูนย์โรงงานเลยยางนะคะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะ มิชลินค่ะ ใส่ให้ใหม่ไปสีเส้นเลยนะคะ isuzu คันนี้เป็นตัวยกสูงค่ะ เรียกว่าตัว Highlander ค่ะ ภายในเป็นเกียร์ธรรมดา โฉมนี้เป็นโฉมคลาสสิกนะคะ มาต่อกันด้วยหน้าห้องเครื่องเลยค่ะ วันนี้นะเก๋มารีวิวแบบรถเข้าใหม่เรียวๆเลยนะคะ confirm ว่ารถของเรานะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำใดๆ หรือน้ำท่วมนะคะ นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะ รถปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ได้สภาพแบบนี้ก็คือทางเราเนี่ยคัดเกรดพรีเมียมมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ คันนี้ผ่อนไม่แรงนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ นี่หน้าห้องเครื่องนะคะ ยังดูสภาพเดิมๆนะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นท่อต่างๆนะคะ แผ่นเพจยังอยู่ค่ะ นี่ฝากระโปรงนะคะ ที่กันความร้อนนะคะ ไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยนะคะ สติกเกอร์ isuzu ยังอยู่นะคะ ใครที่หารถกระบะยกสูงนะคะ รุ่นหายากเครื่อง สองจุดห้า คันนี้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาเก๋ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ สอง สอง หก ห้า เก้า นะคะ หรือช่องทางการติดต่อด้านล่างนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้เก๋ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ